หนูลูกอย่ากัดขานะ ชอบดม
คนอื่นไม่มีใครให้ทำบุญหรอก
ฝากขายไว้ให้ลูกนึงครับผม มา
ใช่
มันไม่มีเพราะว่าตรงนี้ขยับไม่ได้
มันขยับขาไม่ได้เนี่ยไม่โกหกตรงนี้เนี่ยยายก็เป็นอย่างนี้ไม่โกหก
นี่ผมมีร้านเด็ดนะไปดึงกระดูกไหม
ไปไหนไม่ได้
อันนี้เป็นอัมพฤกษ์
เป็นไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
แล้วนี่อยู่กับใครครับ
ก็อยู่กับแฟนนั่นแหละคานก็ค่อยจะทำอะไรก็คานไปลุกขึ้นเดินมันสั่น สั่นเดินไม่ได้
ก็ถ้าผมร่วงไปนี่นะ ไม่เป็นไร
ร่วงตอนในเหยียบเข้าไปเพิ่มเลยข้างนี้เนี่ย
เดิน ปกติผมก็ทำอย่างเงี้ยอยู่ ลงพื้นที่ตาม หาจังหวะก่อน
ป้ายโฮปขึ้นหน่อย
เอาป้ายโฮปขึ้นหน่อยค่ะ
โอเคเออน่าได้
พี่แดงเขาพูดถึงโปรเจกต์วันนี้นะคะ
อ๋อค่ะวันนี้นะคะเราก็มาลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงนะคะเป็นประจำเดือนของที่ชมรมโฮปได้ลงอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้ก็คือเรา ร่วมกับ อาจารย์ป๊อกไพโรจน์นะคะอาจารย์จะมาครั้งแรกมาการลงดูพื้นที่ที่ว่าพวกเราได้ลงเยี่ยมผู้ป่วยนะคะอาจารย์จะดูว่าเราจะทำโปรเจกต์อาจจะ support ในการวาดรูป ให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับชมรมค่ะ
แล้วแนวคิดในการเริ่มต้นโปรเจกต์เนี้ยมันมาจากอะไรคะพี่
ก็อันนี้จะสอบถามค่ะ
คือจริงๆผมเห็นจาก Facebook ของแนนเขาผมจริงๆรู้จักกันตั้งแต่อเมริกาแล้วนานมากๆแล้วแล้วก็เห็นเขาทำมาตลอดเลยก็เลยส่ง message มาถามเขาว่าเออทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้บ้านเราด้วยก็เลยเข้ามาดูที่ชมรมครับผมแล้วพอได้เข้ามาที่ชมรมปุ๊บก็เขาเคยพาผมไปดูอาทิตย์ที่แล้วว่าไปดูเคสหนึ่งที่แบบนอนติดเตียงแล้วผมก็รู้สึกว่าสนใจน่าสนใจดีอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาทำนะครับมันเป็นประโยชน์กับคนในชุมชนแล้วก็ชาวบ้านทุกคนด้วยเลยอยากจะปกติผมวาดรูปก็เลยคิดว่าเฮ้ยแนนถ้าเฮียมาวาดรูปคนผู้ป่วยติดเตียงให้เป็นของขวัญให้เป็นกำลังใจอีกทางหนึ่งด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าจะทำโปรเจกต์เนี่ยให้มันกว้างขึ้นให้มันดีขึ้นครับผม
เคยเห็นว่าคุณป๊อกเนี่ยเคยวาดรูป homeless ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะแนวคิดของคุณป๊อกเกี่ยวกับการวาดรูปในครั้งเนี้ยคืออะไรคะ
ใช่ครับ คือจริงๆการวาดรูปอยากจะให้ส่งกำลังใจให้กับเขาครับผมเพราะหลายๆครั้งก็อย่างแนนมาก็จะมีถ่ายรูปบ้างมีถ่ายวิดีโอด้วยใช่ไหมฮะแต่รู้สึกว่าถ้ามันมีรูปถ่ายรูปที่เป็นรูปวาดจากมืออีกอันนึงน่าจะดีอะไรเงี้ยที่ผมคิดไว้ครับผม ก็เป็นการส่งกำลังใจผมก็ทำได้ทำหน้าที่ของผมได้ประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ สิ่งที่เราถนัด
แล้ววันนี้พี่แนนคิดว่าจะต่อยอดโครงการนี้ยังไง ต่อไป
ก็จะทำให้คนรู้จักแล้วก็มาช่วยเหลือผู้ป่วยมากขึ้นนะคะจะได้ผู้ป่วยในสมุทรปราการและหรืออาจจะในบริเวณปริมณฑลเราอยากให้คนรู้แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือที่ผู้ป่วยที่ลำบาก แล้วก็การที่พี่ป๊อกเนี่ยได้วาดรูปเนี่ยก็คือเป็นการดึง จุดสนใจให้คนมาร่วมกับเราเพิ่มมากขึ้นเด็กเยาวชนมาร่วมกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการให้กำลังใจผู้ป่วยอย่างที่แบบเฮ้ยมีคนวาดเราแบบประทับใจอะเนาะให้กำลังใจผู้ป่วยด้วย
ขอบคุณค่ะ
ให้ดูเหมือนคนทำงานใช่ไหมอาจารย์ก็เข้าไปด้วยดิ เข้าไปดูโปรเจกต์ สีเล็บสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยดูเขาสีแดงเขาสี
ไอ้คลองแสนสุข ไม่ใช่ไปริมกำแพงพอนะสนตรงเนี้ยไปท้ายบ้าน
ริมแพงพนาสนนะ
ตรงนั้น2 ลายและคลองแสนสุข2 ลาย แล้วก็มี
ที่ในวันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ เราจะมีแนวคิดในการเขียนภาพยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าบรรยากาศร้อนมากๆครับผมแล้วก็มีกลิ่นที่แบบ ค่อนข้างจะไม่พึงประสงค์กลิ่นค่อนข้างจะเหม็นนิดนึงครับผมมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นสภาพความเป็นอยู่ของพี่ๆเขาลำบากจริงๆครับผมเราอาจจะเขียนภาพออกไปในทางที่แบบว่าสวนทางกันอยากจะให้เป็นกำลังใจอยากให้เป็นอาจจะเป็นแบบโซน เป็นทางเหมือนกับพาสเทลสีพาสเทลให้สีมันหวานๆลงให้เขาได้มองภาพที่มันแบบสบายใจ เพื่อเป็นกำลังใจกับตัวเขาครับผม
อืม อืม